รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบอาทิตย์ข่าวเด็ดกับไชยายิ้มนะครับก็ปิดมาตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเพิ่งจะเปิดทำงานเมื่อวันพฤหัสบดีเหลือแต่เพียง2วันนะครับแต่ก่อนอื่นที่จะสัมภาษณ์ถึงเรื่องของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะครับก็ต้องเรียกว่าวันเลื่อนแห่งชาตินี่นะครับเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญก็มีการบอกว่ารอที่จะวินิจฉัยในเรื่องของการโหวตนายกรัฐมนตรี ไปก่อนเนี่ยนะครับเพราะว่าจะไปพิจารณากันในวันที่ 16 สิงหาคมนะครับก็เรียกว่าเลื่อนแห่งชาตินะครับ ก็เดี๋ยวจะไปสนทนากับเรื่องอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเพราะเหลือเวลาอีกเพียงประมาณสัก 4-5 เดือนเนี่ยนะครับเพราะนี่ก็เข้าสู่เดือน ที่ 8 ของปี 2566 แล้วนะครับเราจะสนทนาพูดคุยกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬายังเป็นรัฐมนตรีอยู่นะครับแล้วก็จะอยู่อีกประมาณสักน่าจะ เกือบจะ1เดือนกว่าๆนะครับก็ยัง ดูแลในเรื่องการท่องเที่ยวและกีฬาอยู่นะครับท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาท่านพิพัฒน์รัชกิจประการตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับท่านรัฐมนตรีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับไ
และท่านผู้ฟังทุกท่านครับผม
ม่ได้คุยกันนานเลยนะครับท่านครับ
ครับครับผม
ครับท่านครับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนี่ก็รู้สึกว่า เหลือเวลาอีกประมาณสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาอีก5เดือนเท่านั้นเองเนี่ยนะครับเห็นบอกว่าอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยได้รับผลกระทบสักเท่าไหร่ทราบมาว่ามีอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวปีนี้น่าจะมีนักท่องเที่ยวประมาณ30ล้านคนแต่ผมได้ข่าวมาว่า นักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยลดปริมาณลงประมาณสัก5ล้านคนเนี่ย ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรครับแล้วก็ ส่งผลกระทบอย่างไรบ้างครับกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในประเทศไทยครับท่านครับ
ครับผมก็ อย่างที่ทราบกันนะฮะช่วงนี้ก็คือจากการที่มีการแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่ต่อเนื่องมา
อ๋อ
การที่ทางสายการบินต่างๆที่จะบินกลับมา เข้ามาเมืองไทยจากประเทศจีนมาประเทศไทยเราก็ต้องค่อยๆขยับเพราะฉะนั้นจากต้นปีเราก็จะมีนักท่องเที่ยวชาวจีนตั้งแต่
อืม
ทางรัฐบาลจีนประกาศให้นักท่องเที่ยวสามารถออกเดินทางมาได้ตั้งแต่วันที่ 8 มกราคมนะฮะ
ครับ
ซึ่งหลังจากนั้นก็มีนักท่องเที่ยวทยอยเข้ามา
อืม
ก็ทยอยมาเบื้องต้นก็อาจจะวันหนึ่งสัก 3-4 พัน 4-5 พัน ถึงขนาดนี้ก็ต้องบอกว่า ดีขึ้นเป็นลำดับเพราะเราได้ซีทจากสายการบินต่างๆนี้บินเข้ามาเนี่ยเพิ่มขึ้นตลอดเวลา
ครับผม
ขณะนี้เราก็ได้สามารถที่จะยืนได้นะครับ
อืม
ต่อวันที่มีนักท่องเที่ยวชาวจีนเข้ามาก็ประมาณสัก 13,000 ถึง 15,000 คน ซึ่งเราก็ประมาณการว่าหลังจาก วันชาติจีนคือวันที่ 1 ตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับ
อ๋อ
น่าจะมีนักท่องเที่ยวชาวจีนเข้ามามากขึ้นอาจจะถึงวันละถึง 30,000 ถึง 40,000 คน แต่ขณะนี้ก็มั่นใจนะครับว่า
วัน
ในปีนี้เราน่าจะมีนักท่องเที่ยวชาวจีนเข้ามา อยู่ในระดับประมาณสัก 4 ล้าน ซึ่งเราเคยประมาณการว่าเราอาจจะมีนักท่องเที่ยวชาวจีน มาถึง 10 ล้านคนก็คิดว่าคงเป็นไปไม่ได้สำหรับปีนี้นะฮะ
ครับ ครับเดี๋ยวผมขออนุญาต
ฉะนั้นเราก็ประมาณการไว้ว่า
ขัดจังหวะท่านรัฐมนตรีนิดหนึ่ง
ประมาณสัก คน ครับ
วันชาติจีนนี่1 ตุลาคมปีนี้ใช่ไหมครับท่านครับ
ใช่ครับใช่ครับปีนี้ครับเราก็น่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามา
อืม ครับผม
ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย ในช่วงไตรมาสสุดท้าย
อืม
ก็คือไตรมาส 4 กับไตรมาส 1เนี่ยนักท่องเที่ยวชาวจีนก็มักจะเดินทางเข้ามาสู่ประเทศไทยเพราะหนึ่งเป็นวันชาติพอหลังจากวันชาติไปแล้วก็เข้าสู่ฤดูหนาวซึ่งนักท่องในประเทศจีนก็อาจจะหนาวมากก็
หนาวใช่ฮะหนาว
ทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยมากขึ้น
ครับผมครับ
นะครับ อันนั้นก็เป็นเหมือนกับเป็น high season
อืม
ของประเทศไทยก็ช่วงไตรมาส 4ไปจนถึงสิ้นไตรมาส
อืม
1นั่นคือ high season ที่สุดของประเทศไทย
ครับ
ซึ่งก็จะมีนักท่องเที่ยวในภาคพื้นภาคภูมิภาคทางเอเชียตะวันออกแล้วก็ทางยุโรปอเมริกาก็จะเดินทางเข้ามาในท่องเที่ยวในประเทศมากเป็นปกติทุกปีนะครับ
อืมครับครับ
ซึ่งปีนี้ก็ยังมั่นใจนะครับ
ครับ
แต่การที่ว่าจะประมาณการว่าเราจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาถึงประมาณสัก30 ล้านคน
อา
ก็คงจะไปไม่ถึงนะครับ
ครับ
มั่นใจได้นะครับว่าประมาณสัก 28 ถึง 29 ล้านคนน่าจะได้
อืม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 
นะครับ แล้วก็รายได้จากการท่องเที่ยวที่เราประมาณการไว้ประมาณ 2.38 ถึง 2.4 ล้านล้านบาทเนี่ย
อืม
เราก็อาจจะ drop ลงมาอยู่ที่ประมาณสัก 2.1 ถึง 2.3 ล้านล้านบาทเท่านั้นเอง
อืมครับครับ
นะครับ ก็โอเคผลตรงนั้นแต่ ก็ไม่ใช่ว่าเมื่อมีนักท่องเที่ยวชาวจีนเข้ามาสู่ประเทศไทยน้อยทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเราก็พยายามที่จะเปิดตลาดใหม่ โดยเฉพาะในภูมิภาคตะวันออกกลางเราเปิดตลาดซึ่งหลังจากที่ทางรัฐบาลท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชาได้
ไปเยือนซาอุ
มีความสัมพันธ์ทางการทูต
ฮะ
กับประเทศซาอุดิอาระเบีย
ครับ
ก็ได้มีการเชิญชวนให้นักท่องเที่ยว
อืม
ชาวซาอุ แล้วก็เอาว่า GCC นะฮะเข้ามาสู่ประเทศไทยมากขึ้นครับ
อืม ครับครับครับทีนี้เห็นบอกว่าผมก็เป็นคนที่ซุกซนเหมือนกันเนี่ยนะครับคือเดินทางไป ไปทั้งเรียกว่าภายในกรุงเทพมหานครเนี่ยนะฮะทั้งตลาดนัดจตุจักรก็ดีโดยเฉพาะยิ่งมาบุญครองเนี่ยผมเห็นนักท่องเที่ยวตะวันออกกลางก็ดีและชาวอินเดียเนี่ยเยอะมากเนี่ยนะครับเห็นบอกว่าชาวอินเดียเนี่ยก็แซงชาวจีนเนี่ยไม่ทราบข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรครับ
อ๋อไม่ครับตอนนี้ตลาดจีนก็ยังเป็นอันดับที่สองรองจากมาเลเซียครับมาเลเซียปัจจุบันนี้อันดับหนึ่งครับมีผู้เดินทางเข้ามาอยู่ที่ประมาณถึงขนาดนี้นะก็ประมาณ2
อันดับหนึ่ง อมาเลเซีย
ล้าน2 ล้านเดี๋ยวขอดูตัวเลขนิดหนึ่งครับอาจารย์
ครับผม
ก็ประมาณสัก2 ล้าน ขณะนี้2.4 ล้านถึง2.5 ล้านคนนะฮะ
อืมอืมอืม
มีนักท่องเที่ยวชาวจีนก็ประมาณ1.8 ล้านถึง1.9 ล้าน
ครับ
และอินเดียจริงๆแล้วเนี่ยประมาณ900,000คน เพราะฉะนั้นเราประมาณการว่านักท่องเที่ยวชาวอินเดียปีนี้สูงสุดก็ไม่น่าจะเกิน1.8
อืม
ล้านคน
ก็ถือว่าเยอะนะฮะท่าน
ก็ถือว่าเยอะครับถือว่าเยอะครับ
ครับ ครับ
แต่ที่เห็นว่าปัจปีนี้เนี่ยจะมีความแปลกตาก็คือ เป็นชาวเกาหลีใต้ ซึ่งเดินทาง
อ๋อ
เข้ามาสู่ประเทศไทยเยอะมาก
ครับ
นะครับ ซึ่งถือว่าปัจจุบันนี้เกาหลีใต้เป็นประเทศอันดับ3นะครับ
มันเป็นเพราะไอ้ซีรีส์ไอ้ King the Land ไหมครับเพราะว่ามันมี
King of Land นะครับ ใช่ครับใช่ครับ
episode 10เนี่ยนะฮะโอ้โหเขาโปรโมท ประเทศไทยเต็มที่เลยเนี่ยเป็นเพราะว่าประเทศเกาหลีใต้เขาต้องการโปรโมทประเทศไทยหรือว่าสร้างความร่วมมือกันครับท่านหรือท่านไปมีอะไร ขออภัยที่ใช้คำนี้นะฮะท่านไปมีอะไรไปตกลงดีลกับเขาหรือเปล่าครับหรือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
อ๋อ เรา การท่องเที่ยวแห่งประเทศเกาหลีกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
อืม
เราจับมือกัน
ผมก็ว่างั้นเหมือนกันแหละฮะ
ปี 67นะฮะเป็นปีการท่องเที่ยวระหว่างเกาหลีและไทยครับเพราะฉะนั้นเราก็เป็นการประชาสัมพันธ์ให้มีการเดินทางไปมาหาสู่ไม่ใช่เราเชิญชวนเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีเข้ามาสู่ประเทศ
<laughs> ฮะ อืม มันดังไปทั่วโลกเลยนะฮะท่าน
ใช่ครับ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 
อืม ทีเนี้ยอย่างนี้นะฮะผมว่าเป็นยุทธศาสตร์ที่ดีมากเลยนะเพราะว่าพอไอซีรีส์เกาหลีเนี่ยมันไปเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะดังในเกาหลีนะฮะมันดังมันไวรัลไปทั่วโลกเลยเนี่ยผมว่าน่าจะทำให้ ทั้งนักท่องเที่ยวทั้งชาวเกาหลีใต้ชาวญี่ปุ่นแล้วก็ทั้งเรียกว่าแม้กระทั่งฝรั่งมังค่าคนอเมริกันนี่เขาบอกเขาก็ดูซีรีส์เกาหลีเหมือนกันเนี่ยนะฮะ ทีนี้
ครับ
ขออนุญาตเรียนถามท่านรัฐมนตรีพิพัฒน์เนี่ยนะฮะท่านพิพัฒน์ว่า นอกเหนือจากเรียกว่ามีชาว มาเลชาวอินเดียชาวจีนเนี่ยแล้วก็ นอกนั้นมี ชาวญี่ปุ่นไหมครับมีชาวอังกฤษฝรั่งเศสและคนอเมริกันเนี่ยมาท่องเที่ยวในเมืองไทยเพิ่มมากขึ้นนะครับในปีนี้เพราะว่า
คือ
ผมทราบ
อย่างญี่ป
ผมุ่
นปีนี้ต้องบอกว่า drop ลงไปเยอะมากเลยนะครับ
เพราะอะไรครับท่านครับ
เพราะว่าคือ เรื่องของค่าเงินเป็นหลักอันหนึ่งนะครับ
อืมใช่ครับใช่ครับ
เพราะปัจจุบันนี้ค่าบาทเราแข็ง และค่าเงินเยนอ่อนมากเมื่อมีเป็นเปรียบเทียบอัตราแลกเปลี่ยนเนี้ย
อืม
คนญี่ปุ่นก็จะไม่ค่อยเดินทางออกนอกประเทศไม่ใช่เฉพาะมาประเทศไทยนะฮะ ไม่ออกเดินทาง
ไม่ออกเดินทางเลย
ทั่วโลกเลยครับ เพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยในปี
อ๋อ
2562 เรามีนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นประมาณ 1,800,000 คนเข้ามาเที่ยวในเมืองไทย ปีนี้เราประมาณการสูงสุดไม่เกิน 800,000 คนหายไป 1 ล้านคน
โหก็ถือว่าเยอะนะฮะท่าน
เยอะมากครับเยอะมากครับ
ฮะฮะฮะ
แต่เราก็จะทดแทนด้วยตลาดอย่างเกาหลีใต้อย่างอินเดียซึ่งรัสเซียก็ยังคงเดิมเราคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียเดินทางมาสู่ประเทศไทยเนี่ย
อืม ครับ
ก็ใกล้เคียงประมาณ 1.8 ถึง 1.7 ล้านคนก็คงจะกลับไปสู่สภาพของปี
อืม อืม
2562
ครับ
แต่ที่เราจะได้รับ นักท่องเที่ยวที่เข้ามาทดแทนก็คือเป็น ประเทศในแถบเอเชียกลางก็คือผมขอยกตัวอย่างว่าเป็นประเทศที่
อืม
ลงท้ายด้วยสารพัดสถาน
อืม
อุซเบกิสถานคา
พวกสถานทั้งหลายเนี่ยนะฮะ
เติร์กเมนิสถานสารพัดสถานเนี่ยเดินทางมาสู่ประเทศไทยมากขึ้น
ครับ
ซึ่งก็เป็นการรณรงค์ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับซึ่งตัวผมเองก็บอกว่าในเมื่อประเทศอื่น
อืม
drop ทำไมคุณไม่ไปเจาะตลาดเอเชียกลางซึ่งปัจจุบันนี้
อืม
ในเอเชียกลาง ค่อนข้างที่จะเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจดีเพราะจะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากร
อืม ใช่
ธรรมชาติโดยเฉพาะน้ำมัน
อืม
ซึ่งตัวผมเองผมเรียนอาจารย์นะฮะว่าผมเพิ่งไป ประเทศอะไรนะติดกับอิหร่านประเทศ
อิรักอิหร่าน
ไม่ใช่ครับ
บาห์เรน
ติด ของรัสเซียเก่าอะครับ
อ๋อ
ผมนึกไม่ออกเดี๋ยวผมนึกออกผมค่อยบอกอาจารย์ซึ่ง
ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไร
ก็ได้ไปหารือกับเขานะครับ
ครับ
การท่องเที่ยวของเขาเขาบอกว่าอยากได้ไฟล์บินตรง
อ๋อ
กรุงเทพไปสู่ประเทศของเขา
ครับ
ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ย โดยเฉพาะแถวอิหร่านก็ดีซึ่งอิหร่านเนี่ยอยู่มีชายแดนติดกับประเทศแล้วก็มีอย่าง
เห็นบอกว่า ประเทศ ประเทศซาอุดิอาระเบียเนี่ยอยากจะมีสายการบินตรงชื่อริยาดแอร์เนี่ยบินตรงจากประเทศซาอุเนี่ยใช้ริยาดแอร์บินตรงถึงภูเก็ตเลยเนี่ยจากท่านสนั่นอังอุบลกุลเนี่ยท่านเล่าให้ผมฟังเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นข้อมูลที่ดีมากเลยใช่ไหมครับท่านครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ซึ่งปัจจุบันนี้เป็น daily นะฮะของ ทางซาอุดิอาระเบียเรามีวันหนึ่งประมาณ 2-3 flight อยู่แล้วนะฮะ daily
โอ้ครับครับ
เข้ามาตรงกรุงเทพมีอยู่แล้วครับ
ครับผม
แต่ว่าจริงๆแล้วไอ้ตรงสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมคิดว่า สำหรับปีนี้เนี่ยเราก็มั่นใจว่าเราน่าจะมีรายได้จากการท่องเที่ยวนะครับทั้งคนไทยรวมกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยไม่น้อยกว่า2ล้านประมาณที่2 ถึง 2.3 ล้านล้านคน
อืม อืม
แต่กำลังหลักเราก็ต้องพยายามที่จะ ประชาสัมพันธ์ให้การท่องเที่ยวของคนไทยเนี่ยเดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศไทยครับอาจารย์
อืมอืมทีนี้อย่างนี้ครับเอาละฮะฟังดูแล้วปีนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นข่าวดีเพราะว่าอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่ท่านดูแลอยู่การท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยเพราะว่าก็เป็นอุตสาหกรรมที่สร้างรายได้ให้ดีและบังเอิญอุตสาหกรรมการส่งออกก็น่าจะติดลบ อย่างเลวที่สุดเลวร้ายที่สุดปีนี้เนี่ยก็อาจจะเรียกว่าอาจจะบวกหรืออาจจะพอดีพอดีสัก1%หรืออาจจะเรียกว่าไม่ติดลบก็เป็นได้ทีนี้ท่านคาดการณ์ว่าอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในปีหน้าเนี่ยปี67เนี่ยนะครับท่านครับท่านคาดว่า ท่านอาจ จะไม่ได้นั่งที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและอาจจะไปนั่งที่กระทรวงอื่นเนี่ยนะครับ
ครับ
ผมก็ต้องเรียนถามว่า อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ต้องมีการคาดการณ์เนี่ยแล้วก็การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ย ผมก็พยายามติดต่อคุณกลางเนี่ยคุณกลางก็ไม่ค่อยรับสายผมเลยตอนนี้เนี่ยนะท่านอาจจะยุ่งในเรื่องการเดินทางเนี่ยแต่ต้องมีการคาดการณ์และกำหนดยุทธวิธียุทธศาสตร์เนี่ยว่าปี67เนี่ย คาดว่านักท่องเที่ยวจะเพิ่มขึ้นไหมครับท่านครับ
ไปปี 2567 นะ เรา ทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเรามีประมาณการไว้เรียบร้อยแล้วก็มีการวางแผนไว้เรียบร้อยนะฮะ เราน่าจะมีรายได้ใกล้เคียงนะฮะ ประมาณ 2.8 ถึง 3 ล้านล้านบาทคือกลับไปสู่ ปีที่พีคที่สุดของประเทศไทยคือปี 2562 คือก่อนโควิดซึ่งเรามีรายได้ประมาณ
อืม
3.01 ล้านล้านบาท
อืมอืมอืม
เราคาดว่าปีหน้านี้
ครับ
เราจะมีรายได้ประมาณ 2.8 ถึง 3 ล้านล้านบาท
ครับผม
ซึ่งก็พยายามทำให้ได้เป้าตรงที่ประมาณ 18% ของ GDP นะครับ
อืมอืม
ซึ่งเป้าหมายตรงนั้นเนี่ยก็ ประมาณการอีกทีนึงครับว่าเราจะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ย ไม่น้อยกว่า 35 ถึง 40 ล้านคน
โอ้อย่างนั้นเลยนะฮะ
นะครับ
ครับ
ใช่ครับคือตอนนี้ผมมั่นใจนะครับเพราะปีนี้เรายังไม่เต็มที่ของสายการบินที่จะบินเข้ามาสู่ประเทศไทยก็คือพูดง่ายว่าเหมือนกับเป็นการรีรันหลังจากโควิด
อืม อืม
ไฟล์บินก็ค่อยทยอยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นพอถึงสิ้นปีนี้ผมคิดว่าทุกอย่างเนี่ยกลับไปสู่สภาพเดิมเมื่อปี 62เพราะฉะนั้นเมื่อมีที่นั่งกลับเข้ามาสู่ประเทศไทยเยอะขึ้น
ครับ ครับ
ตัวเลขเราควรจะกลับไป สู่เป้าหมายของปี 62 ได้เพราะหลังจากที่มีเกิดเหตุการณ์ของโควิด -19 มีการหยุดการเดินทางไปถึงประมาณสัก2 ปีเศษ
อืม
ธรรมชาติเราฟื้นฟูขึ้นไปเยอะ
ครับ
และที่สำคัญที่สุดเรามีเรื่องของการดูแลนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะปัญหาเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด -19 ซึ่งวันนี้ขณะนี้ก็ยังมีการแพร่ระบาดอยู่ซึ่งไม่ใช่ว่าไม่มีนะฮะแต่เพียงแต่ไม่ค่อยมีใครหรือประเทศไหนออกข่าวแต่ทางประเทศไทยเราก็มี
อืม ครับ อืม มีการป้องกัน
เก็บตัวอย่างมีการสุ่มเช็คอยู่ตลอดเวลา
อืมอืม
เพราะฉะนั้น เราก็ได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่มีความสามารถในการเผชิญโรคหรือการดูแลเรื่องของโรค การแพร่ระบาดโควิด -19 เนี่ยดีเป็นลำดับต้นๆของโลกเพราะฉะนั้น
ครับ
ผมเชื่อว่านักท่องเที่ยวทั้งโลกเนี่ยก็มีความมั่นใจเมื่อเดินทางเข้ามาสู่ประเทศไทย
ครับ
แต่ประเทศไทยเราเองก็ยังต้องปรับนะฮะในเรื่องของการดูแลเรื่องของอุบัติเหตุในเรื่องของการความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวและเรื่องของอาชญากรรมสิ่งต่างๆเหล่านี้ซึ่งกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็ได้พยายามประสานกับทางกองบัญชาการตำรวจแห่งชาติโดยเฉพาะเรามี
ใช่ครับใช่ครับ
กองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวท
อืมี่
อยู่ภายใต้อาณัติของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ใช่ครับ
ก็พยายามจะดูและ ให้ความเข้มงวดและที่สำคัญอีกประเด็นหนึ่งขณะนี้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเรา กำลังฝึกอบรมเขาเรียกว่าอาสาสมัครท่องเที่ยวและกีฬาซึ่งพยายามจะอาสาสมัครตรงนี้ฝึกให้ได้1ชุมชนหรือ1หมู่บ้านต่อ
อืม
ผู้อาสาสมัครเนี่ย
ครับ
1คนอย่างน้อยซึ่งเราจะต้องมีถึง
อืม
80,000 อัตราซึ่งก็อยู่ในระหว่างของการฝึกอบรมถ้าหากสิ่งเหล่านี้จบก็ปีหน้าก็มั่นใจนะครับว่า
ครับ
เราน่าจะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาไม่น้อยกว่า 35-40 ล้านคน
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วก็มีการท่องเที่ยวภายในประเทศไทยตั้งเป้าไว้ว่า 180 ล้านคนครั้ง
อืม
แล้วก็มีรายได้ภาพรวมทั้งสองภาคก็คือ3 จุดก็ตีว่า3 ล้านล้านบาทเอาไว้งั้นนะอาจารย์
ครับผมครับทีนี้คำถามสุดท้ายครับมีนิตยสารอะไรผมก็จำชื่อไม่ได้เห็นบอกว่าจัดอันดับ
ครับ
กรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยโอ้โหซึ่งก็และน่าจะเรียกว่าเราน่าจะเผยแพร่ซึ่งเขาก็เผยแพร่ไปแล้วเนี่ยนะครับผมว่า อะไรเป็นสาเหตุสำคัญครับที่นักท่องเที่ยวเนี่ยพุ่งเป้ามาเที่ยวที่ประเทศไทยครับคำถามสัก1 ถึง 2 นาทีครับท่านครับ
ครับคือคำถามวันนี้เป็นคำถามที่ดีครับอาจารย์ก็คือปัจจุบันนี้ประเทศไม่ใช่กรุงเทพมหานครเรามีผู้มาเยือน
ฮะ
ถึง 22 ล้านคน
โอ้โห
ซึ่งเป็นอันดับหนึ่งของโลกเพราะฉะนั้นเรามีความพร้อมนะครับหนึ่ง
ใช่ครับ อืม
ภูมิอากาศเราไม่ร้อนไม่หนาว
ถูก
สองที่สำคัญที่สุดซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยก็คือคนไทย
อา
เราให้การต้อนรับนักท่องเที่ยวหรือคนที่มาเยือนเนี่ย
อืม
ไม่ว่าชาติไหนภาษาไหนเนี่ยเราต้อนรับเขาด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใส
อืมอืมอืม
และที่สำคัญเรามีอาหารที่แปลก คือมีทุกภูมิภาค
<chuckles> ครับ
ภาคเหนืออย่างภาคกลางอย่างภาคใต้อย่าง
อืม
ภาคอีสานอย่างเพราะฉะนั้นในกรุงเทพเนี่ยเป็นแหล่งรวมของคำว่า
อืม
gastronomy เป็นแหล่งรวมของวัฒนธรรมเพราะฉะนั้น
ใช่ ใช่
เมื่อมีตัวกระตุ้นโดยเฉพาะซีรีส์อะไรครับ King the Land เนี่ย
อืม King the Land <chuckles>
ก็จึงเป็นการสนับสนุนให้กรุงเทพเนี่ยเป็นที่ต้องการของนักท่องเที่ยวที่อยากจะมาเยือน
อืม
ในชีวิตหนึ่งอย่างน้อยหนึ่งครั้ง
ครับ ครับครับ
นี่ก็คือสิ่งที่เราได้ครับ
ครับเอาละครับก็ ขอให้เรียกว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยขอให้ท่านได้กลับมาเป็นรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งในอาจจะเป็น
ครับ
ไม่ใช่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาแต่ก็ต้องเป็นกระทรวงเศรษฐกิจเพราะว่าท่านมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจนะครับแล้วก็เรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยท่านก็ทำได้ดีมากนะครับตลอดระยะเวลา4ปีที่ผ่านมาขอขอบคุณครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาท่านพิพัฒน์
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับแล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่าน
รัชกิจประการครับขอบคุณครับท่านครับ
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์